หมักแตงโมให้น้องณลินค่ะหมักแตงโม แตงโม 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 แตงโมลูกน้อยๆใหญ่ๆอยู่สันโอ้ย
Daddy,
I know.
come here. She's bigger than Marshmallow.
Bigger size. I know. She's like a giant.
She's a giant. Look at it. She's giant. She's giant. What about me?
อ้าวพี่น้องคะมาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าแม่บ้านก็จะมารีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะว่าแม่บ้านได้หยังมาแน่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ อยู่ในกระเป๋านี่เนาะในอ่าที่ช็อปมาเนี่ยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่บ้านจะรีวิวให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มามาดูพร้อมๆกันเลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
What's not a number? Like, it's,
สวัสดีค่ะ
is there
สวัสดีค่ะ
ten?
มามาค่ะ
Again?
นี่ค่ะ
Ah, that's just somewhere.
ได้นี่มาค่ะ ผักสลัดเนาะค่ะ
And then Spinny Bees over here.
เนาะผักสลัดแล้วก็ ถั่วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็พริกหวานค่ะพี่น้องค่ะพริกหยวกเนาะค่ะพริกหวานนี่อันนี้เลยบ่มีหมองตั้งแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็คือเก่าค่ะคุกกี้ค่ะ chocolate chip cookie ค่ะ
Daddy,
โอริโอขนมโอริโอเนาะค่ะ เนาะ
you want to see a cool jump that I can do?
แล้วก็ ชีวีตค่ะ
Dad, you want to see the highest
ชีวีต
Okay,
I can do?
what?
เนี่ยค่ะมินิพิซซ่าให้น้องณลิน แล้วก็ฮอทดอกในผ้าห่มค่ะพี่น้องค่ะ
Mommy, making a video.
แล้วก็อืมเนี่ยค่ะหอยแมงภู่ค่ะได้หอยแมงภู่
Mommy, Mommy,
Yeah, lovely.
can I jump up there?
Come here. ก็ได้หอยแมงภู่เนาะค่ะเนาะหอยแมงภู่เนี่ยค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะเห็นไหมคะหอยแมงภู่โอ้ยเนี่ยค่ะแล้วก็ได้ที่ล้างจานเนาะค่ะเนาะที่ล้างจานแล้วก็เอาที่ล้างห้องน้ำแล้วก็เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มได้มาแบบเป็นเม็ดค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อืมชีสค่ะพี่น้อง แล้วก็ไก่ค่ะพี่น้องค่ะไก่ได้มาสองโตวไก่จะเอามาเฮ็ดไก่หนึ่งปลาร้าแล้วก็ได้อืมพริกค่ะ อันนี้คือน้ำพริกหนุ่มค่ะพี่น้องค่ะน้ำพริกหนุ่มนะขวดหนึ่ง แล้วก็ กุ้งค่ะพี่น้องค่ะกุ้งกุ้งกุ้งเอามาไว้แต่เฮ็ดต้มยำเฮ็ดผัดไทยเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้อืมแซนด์วิชค่ะพี่น้อง turkey sandwich ที่พ่อน้องณลิน ในกระทุงนี่ก็หมดพอดีค่ะพี่น้องค่ะหมดพอดี แล้วก็อืม ได้มักอืม มักแตงโมให้น้องณลินค่ะมักแตงโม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 ลูกน้อยๆใหญ่ๆอยู่สันโอ้ย แล้วก็อืม กระดาษค่ะพี่น้องค่ะ ไปเปิดเท้ากระดาษอ่ะ แล้วก็อืม กินนี่ผ้านะค่ะก็คือพับคอนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ เนี่ย come here darling แล้วก็ได้น้องณลินค่ะพี่น้องค่ะได้น้องณลินมานำพร้อม สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ ก็ eat dinner ก็เห็ดแล้วก็ได้ซีเรียลได้ซีเรียลค่ะพี่น้องค่ะซีเรียลของแม่บ้าน ผู้รู้ซื้อมาทำไมเยอะแยะอันเก่าก็ยังทันได้กินหมด
Mommy, can I see the phone?
นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ นี่ โอ้ยลูกก็ยังไม่ชวนลูกชวนเห็นค่ะพี่ น้อง
There's so much tasty food here.
Yeah, tasty.
Are you gonna make a video of eating?
Yeah. นี่แหละค่ะพี่ น้องโอ้ย
What's this happening?
เออนี่แหละค่ะที่ได้มามื้อนี้เนาะค่ะเนาะที่ได้มามื้อนี้ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องเปิดถุงเรียบร้อยเนาะค่ะการนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะที่ได้มาเนาะค่ะเนาะ อ่าสองร้อยสี่สิบเหรียญค่ะพี่น้อง จำนวนเงินสองร้อยสี่สิบเหรียญ ได้แค่นี้อีหลีค่ะพี่น้องมีอันนึงอยากให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะตามมาเบิ่งตามมาเบิ่งโตใหญ่ใหญ่หอยแมงภู่ค่ะพี่น้องค่ะหอยแมงภู่เอามา หนึ่งกินแซ่บๆเนาะค่ะเบิ่งเอาโอ้ยใหญ่คักคนน่ะ
Ow. Daddy,
I know.
come here. She's bigger than Marshmallow.
Bigger size. I know. She's like a giant.
She's a giant. Look at it. She's giant. She's giant. What about me?
เมื่อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะน้องพ้อกันคลิปหน้านะคะโอ้ยน้องนารินอยากให้
Make a video of this.
เบิ่ง น้องนารินอยากให้เบิ่งอันเนี้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in ยู เอ ด้วยเนาะค่ะเนาะคอมเมนต์คอมเมนต์ติชมใต้คลิปได้เลยจ้ะพี่น้องเมื่อนี้ซ้ำนี่ละ bye bye เจอกันคลิปหน้านะคะ bye ค่ะ